คืนวันพุทธที่29พฤษภาเป็นวันที่หลายท่านก็บอกว่านี่คือการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างน้อยก็หนึ่งวันละ่ะ <c oughs> เมื่อกี้ไปเป็นเจ้าภาพงานศพแม่ของพี่แอมสโลชาที่วัดธาตทองพอพระท่านสวดเสร็จพระแก่ก็เดินตรงมาหาที่พวกเรานั่งอยู่ แล้วแกก็มาจับไหลผมแล้วก็กระซิบบอกว่าอาตมาดูทุกวันเลยดังนั้นวันนี้ขึ้นมาก็ต้องต้องกล่าวว่าอะไระแกก็คงจะดูอยู่คืนนี้เหมือนกันนะัยืนคุยกันอยู่ประมาณ30นาทีแกบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่พันธมิตรตั้งแต่อยู่สนามหลวงส่งสเบียงทุกวันพวกเราก็เลยกระซิบบอกรอบนี้ท่านยังไม่ส่งนะครับ หลวงพ่อที่วัดธาตุทองนะครับก็ถือว่าให้กำลังใจพวกเราในการต่อสู้กันมาวันนี้หลายท่านทราบข่าวกันดีอยู่แล้วนะครับเรื่องในศาลก็ไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องในธรรมเนียก็อีกเรื่องหนึ่งวันนี้หลายเรื่องหลายราวนะครับเหมือนเศรษฐาทวีสินกําลังจะดีใจยังไงไม่รู้นะเพราะว่าทักษิณชินวัตรวินานี วินาทีนี้ต้องบอกทักษิณว่าเวลาของคุณเนี่ยที่เหลืออยู่ก่อนถึงวันที่18มิถุนาเนี่ยกลุนาอยู่กับหลานให้มากที่สุดเหมือนที่ตั้งใจอยากมาเลี้ยงหลานอะ่ะอย่าลืมนะครับอายการสั่งฟ้องเด็ดขาดทุกข้อกล่าวหานี่หักปากกาเซียนไปอย่างมากเลยทักษิณเองก็ตกใจเพราะว่า เมื่อวานเราไปยื่นบอกว่าให้อัยการยึดหลักกฎหมายเป็นหลักใช่ไหมเอาประเทศเป็นหลักประเทศปกครองด้วยความถูกต้องของกฎหมายไม่ใช่เอาบุคคลเป็นหลักพราะเอากฎหมายเป็นหลักไม่ว่าใครทําผิดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายกลายเป็นว่าวันนี้มติของอัยการสูงสุดขออภัยไม่ใช่มติคําสั่งของอัยการสูงสุดเด็ดขาดว่า ฟ้องทักษิณชินวัตรที่สำคัญเนี่ยเราสงสัยต้องไปหาอายการสูงสุดอีกรอบหนึ่งก่อนถึงวันที่18มิถุนาพฤติกรรมของทักษิณชินวัตรเคยหลบหนีคดีมาแล้ว17ปีใช่ไหมการครั้งนี้เมื่ออายการมีมติสั่งฟ้องอายการควรจะ ขอคัดค้านการประกันตัวไปในตัวด้วย18มิถุนาที่จะถึงเมื่ออายการส่งฟ้องศาลอายการสูงสุดต้องมีคําสั่งคัดค้านการขอประกันตัวเพราะพฤติกรรมของผู้ต้องหาเคยหลบหนีคดีมาแล้วเขาเรียกว่าประวัติมันเลวอะประวัติไม่ใช่ประวัติดีตกเป็นผู้ต้องหาเคยหลบหนีคดีไปต่างประเทศ แล้วกลับมาสู้คดีดังนั้นพฤติกรรมที่เคยหลบหนีนั้นเป็นผู้ต้องหาทั่วไปเขาจะบอกว่าเป็นผู้ต้องหาอยู่ในชั้นเลวเพราะคุณเคยหลบหนีมาแล้วพฤติกรรมแบบนี้ไม่สมควรให้มีการประกันตัวใช่ไม่ใช่ดังนั้น18มิดมิถุนาก่อนวันที่18มิดมิถุนาเราก็จะไปเยี่ยมอายการสูงสุดอีกรอบหนึ่งว่า ในการส่งฟ้องทักษิณชินวัตรในวันที่18นั้นกรุณาคัดค้านการประกันตัวไปด้วยแต่สงสัยว่าทักษิณจะอยู่ถึงวันที่18ไหมไผมก็พยายามเช็คโอลิมปิกมันมันเล่นปีไหนนะโอลิมปิกก็ยังไม่ได้เล่นตอนนี้จะไปดูวอลเลย์บอลก็ไม่ใช่จะไปดู ฟุตบอลอยูโรไทยก็ไม่อยู่ในเหตุยูโรของเขาไม่ได้อยู่ในโซนยุโรปของเขาสงสัยจะออกไปช่องทางธรรมชาติอีกไม่แน่นอนเพราะนี่ถือว่าเป็นการหักบักกาเซียนเพราะว่าหลายคนคิดว่ายังไงเสียทักษิณก็สามารถจัดการได้เคลียร์ได้เคลียร์คดีได้นี่ถ้าพวกเราไม่มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยสังคมปล่อยไปให้ทักษิณครอบงำ ปล่อยให้ทักษิณจัดการสแสดงบาร,รมีใหญ่โตมากเนี่ยถ้าเราไม่นั่งอยู่ตรงนี้ปล่อยทักษิณไปทักษิณอาจจะเคลียร์ได้ใช่ไม่ใช่ใชแต่พระเอิญเนี่ยเรามายืนยันความถูกต้องกับสังคมไว้ก็อย่างที่บอกเราเป็นสารตั้งต้นเปิดพื้นที่ให้คนอื่นได้ทำดีต่อวันนี้อายการเลยมีมติเลยมีคำสั่งเป็นไปในทางที่ถูกต้องและเหมาะสม มาถูกต้องถูกเวลาเสียจริงๆกลายเป็นว่าทักษิณคงรู้แกวก็เลยป่วยโควิดลงปอดเสียก่อนโควิดรุ่นใหม่รุ่นปอดแหกอ่ะพี่น้องครับคือถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยจะขอมาอยู่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจอีกไม่ได้แล้วนะไม่มีเหตุที่จะต้องมาชั้น14อีกแล้วนะ ไม่มีพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่รักษาตัวของทักษิณอีกแล้วคุณใช้โคต้าชั้น14ไปหมดแล้วคือถ้ามาอีกเนี่ยคอปทอาจะลมทุนซื้อกล้องวงจรปิดให้โรงพยาบาลตำรวจเองกล้องยังติดอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามไว้ลวงแม่ไปดักคอโรงพยาบาลตำรวจกันดีไหมไม่ใช่18พฤษภาขอภาย18มิถุนา กล้องหายอีกเนี่ยกล้องเสียอีกโรงพยาบาลตำรวจดังนั้นเนี่ยมันหมดโอกาสที่จะเป็นข้ออ้างของทักษิณแล้วหนึ่งพฤติกรรมเดิมที่เคยหลบหนีคดีไปเป็นเหตุให้ไม่ต้องขอประกันไม่ต้องคัดค้านการประกันตัวได้สองอาการป่วยที่กล่าวอ้างมามันหายหมดสิ้นแล้วหรือคุณจะป่วยวิกฤต ถกเฉินอีกรอบหนึ่งสังคมรอบนี้สงสัยโรงพยาบาลตำรวจอยู่ไม่ได้ทับ,บวยกรมราชาทัณฑ์ก็จะอยู่ไม่ได้ทับ,บวยอีกทักษิณโดนเช่นนี้พี่น้องครับไม่ใช่แค่ทักษิณหนาวนะวันนี้ข้าราชาการที่เคยช่วยทักษิณชินวัตรไอ้กรมราชทัณฑ์เจ้าหน้าทีน่าทนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ หรือแม้แต่หน่วยงานอื่นๆที่เคยป,ปกป้องทักษิณเอาทักษิณไม่ติดคุกวันนี้เริ่มหนาววร้อนๆเพราะว่าทิศทางอำนาจมันเปลี่ยนจากทักษิณเป็นอย่างอื่นแล้วนี่คือการตามเช็คบินแต่เป็นการเช็คบินเพื่อประเทศใช่ไหมดังนั้นเมืม่อวานผมบอกว่าถ้าใครมีเสื้อรุ่นนี้ในรุ่นแรกเลยนะผมนี่ต้องเอามาใส่เมืม่อวานกับวันนี้นี่รุ่นแรกเลยรุ่นตอนคอ,อปทอพึ่ง ออกมาเคลื่อนไหวตั้งแต่22สิงหาก็บอกว่าน้องว่าทีมงานบอกว่า,วาต้องทาเสื้อทักสินติดคุกมาใส่วันนี้เสื้อนี้ต้องกลับมาใส่อีกจนกว่าทักสินจะเต็มคุกที่จริงนี่นัดนานเกินไป18 18มิถุนายนนี่นัดนานไปที่จริงเนี่ยต้องพอประกาศเสร็จนัดภายในหนึ่งอาทิตย์ถ้าไม่มาก็ออกหมายจับติดตามตัวเข้ามาส่ง สารทันทีผมผมนี่ทำไมเร็วจังอะผมนี่ไม่ถึงสองอาทิตย์อายการ DSI ไปส่งหมายวันศุกร์ตอนเย็นนัดมาวันจันทร์ตอนเช้าไปส่งที่สุลินนะไปส่งตอนเย็นวันศุกร์ตอนเย็นนี่ถัาผมไม่กลับบ้านวันนั้นก็ไม่ได้เจอหมายเพราะว่าถ้าเอาหมายไปให้แม่แม่แกก็ถ่ายรูปหมายไม่เป็น แกก็เอาหมายไปซ่อนกลัวคนอื่นเห็นนี่พอเอิญผมกลับบ้านไปส่งหมายวันศุกร์สี่โมงเย็นให้มารายงานตัววันจันทร์วันถัดมาวันจันทร์ถัดมานัดมาอีกวันอังคารส่งก้องวันพุธนี่ผมทําไมทักษิณนัดนู่น่ะสิมิถุนาเหมือนเวลาให้เวลาตั้งตัวออกไปทางช่องทางธรรมชาติยังไงไม่รู้ แล้วไปรอบนี้ไม่มีทางกลับนะเอาใจให้ไปหรือจะให้อยู่ตอนนี้เสียงแตก <c oughs> ต้องอยู่เพื่อเคารพกระบ,บวนการยุติธรรมเขาต้องรับโทษในสิ่งที่เขาทำใช่ไหมใช่ก็ลุงน้องเขาติดคุกกันหมดเนี่ยพิชิตชื่นบานก็เคยติดแล้วใช่ไหม,ไมบุญทรงก็ติดเพราะว่ายิ่งรักชิน,นวัตรคนอื่นก็ติด วัฒนาเมืองสุขกรณีบ้านเอื้อธอรก็ติดอยู่ใช่ไม่ใช่แล้วทักษณิณทำไมจะหนีอย่างเดียวล่ะคุณต้องกล้าทำแล้วต้องกล้ารับในสิ่งที่ตัวเองทำกลายเป็นว่าวันนี้หัวหน้านี่นายกสองคนโดนไปแล้วเนี่ยประเทศไทยมีหนึ่งประเทศสองนายกนายกคนแรกชื่อทักษณิณชินวัตร ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องขังและตกเป็นผู้ต้องหาร้อเอร์ซหลายสำนักวิเคราะห์เขาก็บอกว่าทักษินอยู่ในระหว่างการพักโทษวันนี้โดนคดีใหม่พักโทษกรณีทุจริตคอร์รัปชันวันนี้มาโดนคดีใหม่ข้อหาหนึ่สองแล้วที่สำคัญนะใครโดนคดีนี้ส่วนใหญ่ติดคุกทั้งนั้นนะ่ะไม่รอด วันนี้ตกเป็นผู้ต้องหาคดี112มันมีเหตุแห่งว่าถ้าเป็นอย่างนี้ทักษิณก็ควรอยู่ในคุกไม่ควรได้รับการประกันตัวแม้แต่วันเดียวนี่หลายคนก็พยายามตีความกันอยู่นักกฎหมายก็พยายามตีความว่าน่าจะเอาทักษิณเข้าสู่เรือนจำได้ทันทีเพราะโดนคดี112วันนี้ทนายวินอยู่ วินยูชาญมนตรีทนายความของทักษณิณชินวัตรมาบอกว่าใครมีคลิปเต็มเอามาให้ดูเลยสิ่งที่ทักษณิณพูดเพราะคลิปที่ผ่านมาเข้าใจว่าเป็นคลิปปลอมและคลิปตัดต่อนี่ทนายความเนี่ยสู้ประเด็นนี้ใช่ไหมเป็นทนายความมาบอกว่าอยากพยายามทําลายหลักฐานหาว่าคลิปนั้นเป็นคลิปปลอม ปลอมไม่ปลอมเต็มไม่เต็มไปดูในศาลอย่ามาหากับพี่น้องประชาชนมันเป็นคดีในศาลก็ไปดูในศาลเอกส,สารมันอยู่ในศาลทั้งนั้นคลิปก็อยู่ในศาลคุณก็ไปเถียงในศาลความหมายก็คือว่าคุณก็ต้องพาทักษิณชินวัตรไปรายงานตัวกับศาลคุณจะมาแก้ต่างทางสังคมทำไมอ่ะมันไม่ใช่พื้นที่ที่ต้องมาอธิบายแก้ตัว และทนายแบบนี้เนี่ยคุณจะสู้แค่นี้ยประเด็นนี้เหรอเขาสู้ในข้อเท็จริงไม่ใช่มาถามเรื่องปลอมหรือไม่ปลอมมันกระจอกมากมาถามเรื่องเนี้ยหมดราคาทนายความ30ปีเขาบอกเขาเป็นทนายมา30ปีมาสู้ว่าคลิปปลอมหรือไม่ปลอมมันกระจอกมากทนายวินยูนู่นน่ะสู้ในศาลก็เหมือนพิชิตชื่นบานเลยพิชิตชื่นบานก็มาบอกว่า ถ้าใครมีหลักฐานว่าผมเป็นคนเอาเงินสองล้านไปให้เจ้าหน้าที่ศาลก็เอามายื่นกับผมผมจะลาออกทันทียังไม่ยื่นเลยเลาออกแล้วศาลเขาพิพากษาคุณมิชิชื่นบานว่าร่วมกับพวกดังนั้นมิชิตชื่นบานมาบอกถ้าใครมีหลักฐานว่าผมถือถุงขนมสองล้านไปให้ก็คุณไม่ได้ถือแต่ลูกน้องคุณถือสารเลยคำสั่งว่าคุณกับพวก ก็สมรู้ร่วมคิดกรณีนี้เช่นเดียวกันคุณวินยูชาติมนตรีทนายความ30ปีเนี่ยมาบอกว่าคลิปปลอมใครมีฉบับเต็มของจริงเอามาเปิดได้เลยใครจะมาเปิดล่ะเปิดปุ๊บก็ติดคุกคดีเหมือนกันใช่ไหมในข้อหาเผยแพร่ต่อคุณต้องการหาผู้ต้องหาร่วงมะตัดสินนี่นาจริงไม่จริงเท็จไม่เท็จตัดต่อหรือไม่ตัดต่อกระบวนการยุติธรรมเขาจะพิจารณาเอง สารท่านจะพี่นาเองผมนี่เคยโดนคดีชุมนุมที่ทอากัสไทยมาเลเซียตำรวจสลายการชุมนุมขณะที่พี่น้องประชาชนนั่งทานข้าวแล้วก็นั่งละหมาดกันอยู่เวลาประมาณหกโมงเย็นเนี่ยพี่น้องมุสลิมเขาจะมีละหมาดตอนเย็นในขณะที่อยู่หน้าแผงเหล็กกั้นตำรวจตอนนั้นผมเป็นนักษาพี่น้องละหมาดอยู่ตำรวจบุกเข้ามาตีพี่น้องในขณะที่ละหมาดอยู่ นะครับตอนนั้นทักส,สินประชุมคลมอร่วมไทยมาเลเซียก็มาตีพวกผมเนี่ยผมโดนตีหัวแตกไปเย็บไปห้าเข็มพระเอิญนักข่าวของมาเลเซียเขาตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วเขาบันทึกภาพทั้งหมดเลยตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายเห็นทุกอย่างตำรวจก็บอกว่าเป็นคลิปตัดต่อก็ไปสู้กันในชั้นศาล สารก็เอามาเปิดเอาคลิปนั้นมาเปิดแล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านทีวีมาดูเป็นพยานเขาก็ยืนยันว่าเป็นคลิปจริงเพราะว่าการลันตัวเลขมันหนึ่งสองสามห้ามันมีตัวเลขวิ่งในขณะที่เปิดคลิปแต่คลิปของตำรวจมันกระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมาตัวเลขหนึ่งมาก่อนสุดท้ายก็มาเป็น29แล้วก็กลับมาสแล้วก็กลับไปกลับมาสรุปแล้ว กระบวนการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าคลิปจริงคลิปปลอมมีการตัดต่อหรือไม่กระบวนการและผู้เชี่ยวชาญที่ศาลจะเชิญมามันมีอยู่แล้วคุณวินยูชาติมัีเนี่ยเป็นทนายความ30ปีทำไมคุณไม่รู้คุณเหมือนมาแก้ต่างว่ามันเป็นของปลอมเพื่อบอกว่าทักษินรอดไอ้ทักษินไม่ได้กระทำผิดนอกเหนือจากคลิปมันยังมีบทสัมภาษณ์ที่เขาไปเขียนลง ในหนังสือพิมพ์อีกดังนั้นงานนี้ทักษินรอดยากใช่ไหมพี่น้องเอ็มว่าอย่างไงนะครับติดโควิดก็ติดมาแล้วติดเตียงก็ติดมาแล้วป่วยติดเตียงก็ติดมาแล้วติดโควิดก็ติดมาแล้วเหลือติดคุกแต่ครั้งนี้ไม่รอดติดคุกแน่นอนเศรษฐาก็เลยบอกว่า ผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรไม่ได้เสียกำลังใจอะไรที่คุณทักษิณโดนข้อหาหนึ่งหนึ่งสองก็แน่นอนเศรษฐาอาจจะอาศัยโอกาสนี้ถีบทักษิณเขาโคก,ก็ได้นะเศรษฐาบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้กังวลใจแต่อาจจะกระตบกกระเทือนจิตใจของหัวหน้าพักหน่อยก็ได้หัวหน้าพักชื่ออุ๋งอิงแพทองทานชินวัตร เสฐาก็ไม่รู้สึกสะเทือนใจเพราะว่าวันนี้แกมัวแต่ไปตั้งคุณวิสนุคเครือง,งามเนติบริกรมาเป็นที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนี่ไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองไม่มีเงินเดือนเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพราะอะไรเพราะที่ผ่านมาสำนักนี้ คนที่เป็นคอยที่ปรึกษาและชี้นำคือพิชิตชื่นบ้านคอยจัดการคอยแนะนำข้อกฎหมายให้สำนักงานนี้เขาจึงถามหนังสือไปกิศฎิกาเพียงวงเล็บห้ากับวงเล็บ6ไงแล้วมันเป็นความผิดพลาดทั้งใหญ่หลวงของสำนักงานนี้แต่นักข่าวก็เอามาเขียนได้อย่างนี่นะนักข่าวก็เอาข่าวเก่ามาเขียน ก่อนหน้านี้เศรษฐาเนี่ยเคยด่าคุณวิสนุเครืองามว่าหน้าไม่ไอายไม่มีอย่างอายนี่เศรษฐาเคยเขียนทวิตเตอร์ดา่าวิศนุเถืองามว่าไม่มียางอายวันนี้นักข่าวก็ถามว่าคุณวิสนุสรุปใครไม่มียางอายระหว่างนายกกับรองวิษนุเรืองามระหว่างเศรษฐานี่ใครไม่มียางอายเศรษฐากับวิสนุเพราะ เสถาไปกราบเขาถึงบ้านเชิญเขามาทําง,งานที่ทําเนียบสรุปใครไม่มียังไงกันแน่มันสลับปรับเปลี่ยนเพราะว่าสิ่งที่เคยบอกเล่ากับพี่น้องก่อนหน้านี้บอกเล่าไปบอกว่าเรื่องกรณีของพิชิตชื่นบานมันจะลามถึงนายกรัฐมนตรีอย่างไม่มีปฏิเสธได้ดังนั้นการบังคับใช้กฎหมาย การต้องใช้ความรู้ทางกฎหมายมันมีความจำเป็นต้องเอาคนมีบาร,รมีนอกบัลลังวิษณุเครืองงามคือบุคคลตอนนี้ที่เป็นผู้มีบาร,รมีนอกบัลลังเอาคอนเน็กชันเอาความที่เป็นอาจารย์สอนกฎหมายมีลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเอามาบังคับใช้เหมือนเกราะป้องกันตัวของเศรษฐาทวีสินเพราะอะไรเพราะเชื่อทักษิน บางทีทักษิณก็ไม่ได้ฉลาดนะก็เชื่อทักษิณนี่ไงถึงเอาพิชิตชื่นบานมาเป็นรฐ่นตีเชื่อทักษิณนี่ไงทําให้เศรษฐาต้องขึ้นศาลล่มนูนผมก็อยากเห็นว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยเขาจะไปต่อยังไงตัวจิตวิญญาณตัวที่รวบรวมพลังใจของพรรคเพื่อไทยบรรดาหลานหลานของทักษิณทั้งหลายเนี่ย ที่อยู่ในพักเนี่ยสอสอเนี่ยเป็นหลานทักษิณหมดเลยเพราะว่าทักษิณบอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานกลายเป็นว่าเลี้ยงสอสอในพักหมดเลยเนี่ยเป็นบุคคลที่มีหลานเยอะที่สุดในประเทศแล้วหรือมั้งเนี่ยหลานภูมิธรรมหลานเศรษฐาหลานพิชิตชื่นบานหลานครูมานิดโอ้โหหลานแต่ละคนนี่หน้าเตะทั้งนั้นอ่ะผู้นำทางจิตวิญญ,ญาณอย่างทักษิณชินวัตรโดนข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง อายการสั่งฟ้องฟันเปลี่ยงเลยทุกโต๊ะขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทยก็ต้องขึ้นเขียงสารรัฐธรรมนูญอีกไอ้วิบากรรมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวงจรอุบาทที่กันแกล้งเขาโดยไม่ดูพฤติกรรมตัวเองพฤติกรรมตัวเองนั่นแหละมันย้อนกลับมากินหางตัวเองใช่ไม่ใช่ ใครจะไปเห็นว่าเนี่ยพลังของพี่น้องวันนี้แค่นี้กลายเป็นพนลังที่ยิ่งใหญ่ได้คือจำนวนคนอย่างที่บอกพี่น้องไปจำนวนคนไม่ได้วัดความถูกต้องความจริงคือตัววัดความถูกต้องเรามาพูดความจริงอยู่เรื่อยๆเอาความจริงเป็นพื้นฐานทางสังคมเอาข้อกฎหมายเป็นข้อเท็จริงทางสังคมถ้าเดินตามกฎหมายไม่ว่าใครทำผิดกฎหมายก็ต้องตามกระบวนการ เมื่อทำตามแบบนี้ประเทศก็ไปรอดนี่คือการบังคับใช้กฎหมายที่ถูกต้องกระบวนการนิติรัฐนิติธรรมเมื่อดำรงอยู่ในประเทศมันจะเป็นเสาค้ำให้ประเทศเดินหน้าได้แต่ถ้าคุณเลี่ยงระบบนิติรัฐนิติธรรมเอาคนรอดไม่ได้เอาหลักการรอดเนี่ยเอาบุคคลรอดคิดว่าบุคคลคืออัศวินม้าขาวแล้วยอมละทิ้งหลักการทิ้งอุดมการของประเทศประเทศจะล่มจม แต่ถ้าเอาหลักการระบบนิติรัฐเป็นหลักบุคคลใดมาบริหารก็ได้ใช่ไม่ใช่ใครทเํเผิดก็ดําเนินการตามกฎหมายวันนี้กระบวนการยุติธรรมกลับมาทํางานลงรอยกันอีกครั้งหนึ่งเราถึงบอกว่าเราต้องเซฟกระบวนการยุติธรรมเพื่อเซฟประเทศไทยเมื่อกระบวนการยุติธรรมเดินหน้าประเทศไทยก็เดินหน้าได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับนี่คือหลักการใหญ่ทักษิณชินวัตร ย่ามใจอ่ะวันนี้อ้างป่งวยโควิดผงก็ต้องถามว่าคุณสุวัสดิ์ฤมาตาพันลบไปตรวจโควิดหรือ,อยังเพราะเพิ่งไปโคราชมากินข้าวด้วยกันท่านพระพยอมท่านไปตรวจโควิดหรือ,อยังพอทักษินเพิ่งไปพบมาเนี่ยนี่ถามด้วยความเป็นห่วงกลัวว่าท่านจะติดโควิดจากทักษินพบทักษินเพิ่งไปเจอพระพยอมมาเมื่อสองสามวันที่แล้ว กอช่วงนั้นกําลังเชือ้อกําลังเข้าเลยแหละถ้ามาป่วยหนักขนาดนี้ป่วยหนักจนไม่สามารถเดินทางมาศาลมาหาอายการได้ป่วยฉุกเฉินอีกแล้วเป็นโควิดทั้งที่โควิดเขาประกาศเป็นโรคประจําบ้านโรคประจําท้องถิีนไม่มีอาการหนักอีกแล้วก็อยู่ที่นี่เนี่ยเจอกันทุกวันทุกคนก็เป็นโควิดน่ะมันก็เป็นเรื่องปกติเพ้อผมก็ยังเป็นอยู่เสียงก็ขึ้นจมูกอยู่ มันเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรงใช่ไหมมันเป็นโรคประจำท้องถิ่นไปแล้วแต่วันนี้โควิดสามารถอ้างข้อกฎหมายได้เลื่อนกฎหมายได้อ้างในการบังคับใช้กฎหมายได้แต่ไม่เป็นไรถึงเวลาเนี่ยกฎหมายมันก็ต้องทำงานคุณปฏิเสธกฎหมายไม่ได้ถึงแม้จะรอถึงวันที่18มิถุนาแต่พฤติกรรมของคุณมันสะท้อนอยู่แล้วว่า มันถึงเวลาที่คุณต้องชดใช้ในสิ่งที่คุณกระทำกับประเทศชาตินี่ยังไม่รวมเรื่องที่ศาลสั่งให้อายัดซัพย์ยึดทรัพย์หลายหมื่นล้านของทักษิณอีกนะนี่ก็ต้องไปติดตามแม้ตัวจะอยู่ในเรือนจำแต่ทรัพย์ที่ศาลเคยสั่งให้อายัดให้ยึดมาชดใช้นี่ให้กับประเทศเราก็ต้องติดตามเช่นเดียวกัน ให้รอยวิศนุเครือง,งามก็ช่วยทักษิณไม่ได้ต่อให้ปรมาจารย์ด้านกฎหมายทุกคนมันก็ช่วยไม่ได้เพราะกฎหมายก็คือกฎหมายไม่ใช่บุคคลคุณจะเลี่ยงยังไงก็แล้วแต่กฎหมายสิ่งที่ทักษิณพูดนั้นมันชัดอยู่แล้วใช่ไม่ใช่ใชหาเวลาไปเยี่ยมอายการกันอีกรอบรอบนี้จะไปด้วยกำลังใจและเอาดอกไม้ไปด้วย หลังจากที่ไปเมื่อวานนี่อายการก็นี่มาเล่าให้พี่น้องฟังอายการท่านก็ผมก็บอกว่าท่านต้องยึดหลักกฎหมายเป็นหลักอย่าให้ตัวเองตกเป็นจำเลยของสังคมทักษิณคือจำเลยคือผู้ต้องหาแต่ถ้าท่านไม่ยึดกฎหมายอายการจะเป็นผู้ต้องหาของประชาชนอายการตกใจเลยแกใส่ในไขสีเหลืองมารับโดยเนะแกบอกว่าผมในฐานะข้าราชการ อยู่ฝ่ายกฎหมายเป็นอายการผมยืนยันว่าผมและข้าราการอายการจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสถาบันอย่างถึงที่สุดยังไงคดีหนึ่งสองผมก็เดินหน้าเต็มที่มาวันนี้ถึงแม้จะมีข้ออ้างจากทักษิณป่วยแสดงว่า ที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามที่จะดิวกันอยู่พอสมควรแต่เผอิญเราดักคอไว้ไงอยากให้อายการเป็นเหมือนอดีตอายการที่ไม่ฟ้องพิชิตชื่นบานแล้วกลับมาเป็นคคด,ดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคเพื่อไทยอย่าทําให้อายการเป็นตราบาปอย่าทําให้อายการเป็นรอยด่างของกระบวนการยุติธรรมอายการคือทน,นายแผ่นดิน ทนายแผ่นดินผู้รับใช้ประชาชนและว่าความในานามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคดีนี้เขามินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคุณเป็นทนายแผ่นดินคุณต้องทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเนี่ยเสียงของเราถึงแม้จะเบาแต่มันหนักแน่นมันเบาแต่ได้ยินทั้งประเทศเ<ส>บาแต่หนักแน่นแน่นด้วยข้อเท็จจริง แน่นด้วยหลักการแน่นด้วยคุณธรรมเพราะที่พูดมาไม่ได้พูดเพื่อใครพูดเพื่อประเทศทั้งนั้นผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกยืนหลักนี้ประเทศก็ไปรอดพอ18มิถุนาไอ้นี่เราอยู่ถึงอยู่แล้ว18มิถุนาเราก็รอฟังดูว่าทักษิณจะได้รับประกันตัวหรือไม่ซึ่งเราจะไปหาอาการไปยื่นให้การขอคัดค้านการประกันตัว มิถุนาเนี่เดือนหน้าเนี่เหมือนจะเป็นร้อนเป็นไฟมิถุนา,นาก็จะตัดสินคดีทักษินอายการส่งฟ้องหรือว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่แล้วก็จะมีเรื่องพักเก้าไกลจะยุบพักหรือไม่ก็จะมีของเศรษฐาทวีสินจะหมดวาระการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่โอ้นี่เดือนมิถุนานเป็นเดือนแห่งความร้อนแรง ถึงแม้จะเป็นหน้าฝนมันก็จะเกิดเปลวไฟในสายฝนน่ะไอ้คนที่ทำร้ายประเทศมันก็จะถูกไฟในสายฝนกัดก่อนมันเองฝนตกหนักขนาดไหน,ก,หน,ก,หนก,ก็ดับไปที่ตัวเองก่อไม่ได้โอ้ชัยชนะมาเร็วเกินคาดนะ <laughs> ยังไม่ได้เหนื่อยเลยขอบคุณครับพี่น้องครับพรุ่งนี้เจอกันครับ นะครับขอเสียงปลบมือให้กับพี่ตามพี่เชิดชัยมงคลอีกครั้งหนึ่งครับ